นี้นะคะ ถ้าไม่อยากเป็นโรคติดเตียงเพราะอัลไซเมอร์ต้องฟังทางนี้นะคะ ยังมีหลายคนที่ มีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์ คือโรคอัลไซเมอร์เนี่ย เป็นโรคสมองเสื่อมอย่างหนึ่งที่ไม่ได้มีอาการแค่เพียง หลงลืมอย่างเดียว ถ้าทิ้งเอาไว้แล้วเป็นมากไม่ได้รักษาเนี่ย จะสามารถเป็นอันตรายต่อการดำเนินชีวิตได้ เพราะคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยจะมีอาการหลายอย่าง อย่างเช่น นอกจากหลงลืมทิศทางที่ตัวเอง เดินทางเป็นประจำแล้วเนี่ยจะมีอาการอย่างอื่นด้วย เช่น บุคลิกภาพเปลี่ยน มีการตัดสินใจที่ไม่เหมาะสม มีอารมณ์ เปลี่ยนแปลง มีอารมณ์ก้าวร้าวรุนแรง หรือบางรายก็ มีอารมณ์ซึมเศร้า ไม่สุงสิงกับใคร แล้วก็ มีความจำที่แม้กระทั่งสิ่งที่ตัวเองคุ้นเคยชำนาญในอดีตก็จำไม่ได้ หรือว่าเลิกสนใจงานอดิเรกหรือความสนใจที่ตัวเองรัก ไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นมากๆเนี่ย จะลืมแม้กระทั่งการทำกิจวัตรประจำตัวของตัวเองต้องมีคนคอยดูแล อย่างเช่น ทานอาหารเองไม่ได้ แปรงฟัน สีฟัน อาบน้ำเองไม่ได้ ต้องมีคนคอยตามดูตลอดนะคะ แล้วก็หรือแม้กระทั่งการลืมการกลืนน้ำลายกับกลืนอาหาร ซึ่งจะเป็นอันตรายมาก อาจจะทำให้เกิดการสำลัก แล้วก็นำไปสู่การติดเชื้อ แล้วก็นำไปสู่การติดเตียงได้ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย หลายคนยังเข้าใจผิดคิดว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคที่ ทุกคนที่อายุมากขึ้นแล้วจะต้องเป็น จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เพราะว่ามีคนอายุมาก 80-90 ปีแล้วเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขโดยที่ไม่ได้เป็นโรคอัลไซเมอร์เลยนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือทางการแพทย์นี่ค้นพบแล้วว่า ไม่ใช่ว่าวัยสูงอายุเนี่ยจะเป็นอัลไซเมอร์ได้ แต่ว่า ทางแพทย์เนี่ยค้นพบแล้วว่าคนอายุแค่ 48 ปีเนี่ยก็เริ่มเป็นอัลไซเมอร์ได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง อย่างเช่น ชอบสูบบุหรี่ หรือว่า ทานแอลกอฮอล์ หรือว่านอนดึก ไม่ออกกำลังกาย อันนี้ก็ มีความเสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์ได้ อีกประการหนึ่งก็คือผู้ที่เป็นโรค NCD อย่างเช่นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลสูง หรือไขมันในเลือดสูงนะคะ รวมทั้งโรคหลอดเลือดในสมองหรือในหัวใจตีบเนี่ยก็มีความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์ ทาง WHO เนี่ย มีงานวิจัยเนี่ยค้นพบว่า มีคนทั่วโลกเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยมีคนเป็นอัลไซเมอร์ในจำนวน50ล้านคนแล้วก็ในปีเดี๋ยวนะคะขอดูนิดนึงอีก ในอีก30ปีเนี่ยจะมีคนเพิ่มขึ้นอีกเป็นอีก150ล้านคนแล้วก็ในทุกๆ3นาทีเนี่ยจะมีคนเป็นอัลไซเมอร์1คน ส่วนในประเทศไทยเนี่ยมีคนที่เป็นอัลไซเมอร์สะสมอยู่แล้ว 800,000 คนและมีการคาดการณ์กันว่าในปี 2573จะมีคนเป็นอัลไซเมอร์อีก1ล้านคนและในคนไทยทุกๆ100คนเนี่ยจะมีคนเป็นอัลไซเมอร์ได้8คน แต่ทีนี้ อัลไซเมอร์เนี่ยมีข่าวดีที่อัลไซเมอร์เนี่ยสามารถป้องกันได้ด้วยนะคะในการวิจัยของ ดร.เดล เบรเดอร์สันนะคะในหนังสือเรื่อง The End of Alzheimer เนี่ย คุณหมอเนี่ยได้บอกไว้ว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่าเสี่ยง5อย่างเนี่ยสามารถป้องกันไม่ให้คนเป็นอัลไซเมอร์ได้แล้วอย่างแรกก็คือให้ทานอาหารที่ครบ5หมู่แล้วก็ทานพวกคาร์โบไฮเดรตแล้วก็แป้งให้น้อยลงเพราะว่า คาร์โบไฮเดรตที่จะกลายเป็นน้ำตาลแล้วก็น้ำแป้งหรือแป้งขาวเนี่ยนะคะรวมทั้งน้ำตาลเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะ อินซูลินซึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายมันจะเป็นอันตรายต่อโรคสมองเสื่อมหรือเป็นอัลไซเมอร์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้ทุกคนเนี่ยมีการเว้นการทานอาหาร fasting เนี่ย12 ชั่วโมง หยุดทานอาหาร12 ชั่วโมงแล้วก็อาหารมื้อเย็นเนี่ยก็ควรจะทานให้เสร็จก่อนนอนสัก3ชั่วโมง อีกอย่างนึงก็คือพูดถึงการนอน จะต้อง ทุกคนจะต้องมีการนอนที่มีคุณภาพดีหลับสนิทแล้วก็นอนแต่หัวค่ำแล้วก็มีการนอนที่ได้รับออกซิเจนเพียงพอเพื่อที่จะมีออกซิเจนไปสู่สมองให้สมองได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการออกกำลังกายสม่ำเสมอ คือ ไม่ว่าจะเป็นแอโรบิกหรือว่า strength training คืออย่างน้อยขอให้ได้ออกกำลังกายวันละ30นาที อีกประการสำคัญสุดท้ายนี่ก็คือการบริหารสมองคือมีการออกกำลังกาย ร่างกายแล้วก็ต้องมีออกกำลังกายทางด้านสมองด้วยเพื่อให้สมองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเป็นการท้าทายสมองให้ได้ฝึกฝน คิด ทำสิ่งใหม่ๆไม่ใช่สิ่งที่ทำอยู่แล้วซ้ำซากจำเจ นะคะอย่างเช่น การเรียนภาษาใหม่ๆเรียนงานการทำงานอดิเรกใหม่ๆหรือคนที่ไม่เคยร้องเพลงก็ฝึกหัดร้องเพลงหรือว่าฝึกหัดการใช้ ของถนัดความถนัดจากขวาไปซ้ายหรือซ้ายมาขวานะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการฝึกเรื่อง IT นะคะ ที่พูดถึงเรื่อง IT เนี่ยครูหมูก็อยากจะชักชวนให้ทุกคนเนี่ย มาลอง เรียนรู้เรื่องออนไลน์กันนะคะอย่างเช่นการทำคอร์สออนไลน์จาก สิ่งที่คุณรักหรือคุณชำนาญหรือคุณ เป็น passion หรือเป็นงานอดิเรกของคุณ ในอดีตไม่ใช่ในอดีตในปัจจุบันนะคะ ให้คุณถ่ายทอดมาเป็น digital product แล้วก็สอนส่งต่อให้เป็นความรู้ให้คนอื่นนำไปใช้ประโยชน์ให้เรียนรู้ต่อไปหรือให้เขา นำไปสร้างรายได้ได้ นะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ทำให้ได้ฝึกสมองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วการทำคอร์สออนไลน์เนี่ยตอนนี้ก็เป็นเทรนด์ของโลก ที่มาแรงทันสมัยแล้วก็ฝึกคุณเนี่ยให้ ตามทันเรื่องออนไลน์แล้วก็ยังฝึกคุณให้เตรียมพร้อมสำหรับโลก Metaverse ซึ่งจะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ก็ถ้าสนใจ ติดต่อได้ที่เพจนี้นะคะความรู้และคุณค่าออนไลน์โดย KruMooSuradee นะคะ มาสร้างความรู้และคุณค่าออนไลน์ให้ห่างไกลอัลไซเมอร์กันนะคะ ขอให้ทุกคนห่างไกลจากอัลไซเมอร์กันนะคะ ขอบคุณค่ะ